แสนเจ็บปวด บิวกัลยาณี โพสต์เรียกพี่ชาย ขึ้นมาได้แล้วน้ำมันเย็นกลับบ้านเราดีกว่าพี่ จากกรณีข่าวเศร้าพี่ชายนักร้องดัง บิวกัลยาณี เครียดจัดคิดสั้นกระโดดสะพานศรีสุราษฎร์ลงแม่น้ำตาปีและจมน้ำหายไป ตั้งแต่เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที วันนี้ วันที่ สี่ ธันวาคม หกสิบหก ล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นำกำลังกว่า สองร้อย คนลงเรือลุยค้นร่าง นายจิตรกรเจียมสกุลหรือ บอย อายุ สี่สิบห้า ปี โดยทำการค้นหาจากจุดเกิดเหตุใต้สะพานสี ไปจนถึงปากอ่าวบ้านดอน แต่ยังไม่พบเบาะแสด้าน บิวกัลยาณี โพสต์เฟซบุ๊กสุดเศร้าว่า พี่บอยขึ้นมาได้แล้วค่ะ พ่อกับแม่และพวกเรารอพี่อยู่นะ พี่รู้ไหมในนั้นมันเย็นแขบขึ้นมาตาก กลับบ้านเราดีหว่าพี่